สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะ รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้า ภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลข ฮัลโหลฮัลโหล one two three สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันอาทิตย์ที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขึ้นสี่ค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีมะโรง วันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆ นะครับ เอ่อ ไม่ว่าจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ นะ แต่ว่าสามารถทำได้เฉพาะบางช่วงเวลาเท่านั้น จะต้องใช้โหราศาสตร์ไทยในการให้ฤกษ์ ในการคำนวณนะครับ เอ่อ แต่ว่าวันนี้ก็สามารถที่จะสวดมนต์ ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ก็จะเป็นมงคลในทุกสถาน นะครับ อันนี้ก็จะมาพูดถึงในดวงชะตาความฝัน ขึ้นสี่ค่ำ ความฝันขึ้นสี่ค่ำความฝันจะเป็นจริงตามคำทำนาย นะครับ เออ เป็นจริงตามคำทำนายในดวงชะตาก็ขอให้โชคดีประสบความสำเร็จ นะ ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงเทศกาลกินเจกันอยู่นะครับ นะ เพราะฉะนั้นการกินเจนั้นได้บุญ นะครับ โดยการคุณเนี่ยไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต นะ ตั้งปณิธานเลยเราจะไม่กินเนื้อสัตว์ นะ เออ เราก็จะไม่ไปทำร้ายอะไรงี้นะ เป็นเวลา เก้า วัน นะครับ ช่วงกินเจเนี่ยก็พยายามทำบุญสวดมนต์พระเข้าไว้ นะครับ สามารถที่จะแก้ไข นะเสริมดวงชะตาได้เพราะว่าเทวดาเก้าองค์เนี่ยก็จะลงมานะครับให้คุณไปตามที่ศาลเจ้าตามโรงเจเนี่ยไปทำบุญได้ นะครับถือว่าเป็นมงคลนะ เออหรือไปที่วัดก็ได้ครับไปทำบุญที่วัดทำบุญตามวันเกิดนะถือว่าเป็นมงคล อันนี้มาพูดถึงดวงชะตานะครับ ในเรื่องของความรักเนี่ยนะโอ้โหหลายคนถามมาละงมเยอะแยะไปหมดเลยนะเดี๋ยวคลิป วันต่อไปนะครับเดี๋ยวถ้าอาจารย์ มีเวลานะ จะมาบอกในคลิปรายวันให้ และคุณเตรียมกระดาษปากกาจด ให้เรียบร้อย เคล็ดเคล็ดลับวิชาเนี่ยมันเป็นเคล็ดลับในทางฮวงจุ้ย นะครับเพราะฉะนั้นนะตามปีนักษัตร นะว่าคุณเนี่ยแต่ละปีนักษัตรเนี่ยคุณจะมีดาวถอหวยอยู่หรือดาวเขาเรียกว่าดาวดอกท้อ เออนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของเสน่ห์ จะให้ทำเฉพาะคนโสดเท่านั้นนะครับ คนโสดนะแต่ถ้าคนมีคู่แล้วห้ามทำเด็ดขาดเพราะ ความวุ่นวายมันจะเกิดขึ้น เออเพราะฉะนั้นคนโสดสามารถเอาไปทำได้ นะเดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้นะครับอีกทีนะเออก็คอยติดตามคลิปของอาจารย์ทุกคลิปนะครับ อันนี้มาพูดถึงความฝันบอกไปแล้ว นะมาถึงดวงทางขวามือครับ ปัวหยีสีเถียวในฐานวัน นะดีถี เป็นวันกุ่ยเบ้าน้ำกุ่ย นะครับเป็นธาตุน้ำวันกระต่ายนะ เพราะฉะนั้นกระต่ายก็มาครับ เออกระต่ายก็ถือว่าเป็นปีนักษัตรทอหวย อย่างที่บอกมันจะมีอยู่สี่ปี มีกระต่าย เสน่ห์ในยามเช้า มีม้าเสน่ห์ในยามเที่ยง มีไก่เสน่ห์ในยามเย็น มีชวดนะเสน่ห์ยามเที่ยงคืนครับ <laughs> คนมีชวดในดวงชะตา นะให้ถ่ายรูปกลางคืนนู่นนี่นั่น เสน่ห์มันจะออกมาเปล่งปลั่งครับไม่ต้องอะไรมากมายเลยไม่ต้องทาคงทาครีมไม่ต้องไปแช่ออนเซ็นมันจะมาของมันเองครับเออแล้วถ้ายิ่งเนี่ยที่ผ่านมาหลายคนได้อาบน้ำแสงจันทร์นะถึงแม้ว่าฟ้ามันจะสลัวสลัวสลัวใช่ไหมมีแสงเข้ามาอันนี้ก็ถือว่าได้แล้วครับ ถึงแม้ว่ามันยังไม่เต็มที่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าได้เออก็จะสดชื่น <laughs> มีความสุข นะครับเออเสน่ห์มาแล้วเดี๋ยวปีหน้าค่อยนั่นกันทำปีต่อปีครับปีหน้าอาจจะรับแสงเต็มที่ก็ได้นะ เอ่ออันนี้มาพูดถึงนะครับการนุ่งผ้าชุดใหม่ นะครับหัวซาโขนะ วันอาทิตย์จะชนะศัตรูนะครับ แล้วก็เสยเท้าอายุยืนนะครับกาเถามอก็อายุยืน กาจิงกะก็มีศัตรู นะครับเอ่อ อิ๋ว <laughs> น้ำมัน <laughs> ถ้าน้ำมันในวันอาทิตย์จะเสียโฉม นะครับดูซิสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงโอ้ย เสียงเราคอเราแหม <coughs> เราก็กิน ร้อนตั้งใจจะไปกินเย็นก็ไม่ได้สักทีนึงจังหวะ มรสุมใช่ไหมเออนู่นนี่นั่นเนี่ยนะ อันนี้เดี๋ยวต่อมานะครับมาถึงเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็ว ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จ สาธุ ใครที่เสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองรวย นะได้เซียมซีใบที่ สิบหกนะครับโชคชะตาท่านในช่วงนี้เนี่ยโอกาสปิด ทำอะไรก็ไม่ค่อยสมหวังดั่งใจนะเออเพราะฉะนั้นไม่ไม่ควรที่จะต่อความยาวสาวความยืด นะครับ แล้วก็สิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้ก็ขอให้อดทนรอคอยนะครับ แล้วก็มาพูดถึงในเรื่องของความรัก นะดำเนินต่อไปไม่ค่อยเป็นผลดี นะครับเออในดวงชะตาความรักไม่ค่อยสมหวังนะ พูดถึงในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้ จะมีปัญหาอุปสรรคส่งส่งผลให้ท่านขาดทุนเสียหายได้นะ ก่อให้เกิดความเสียหายนะครับ พูดถึงในเรื่องของการสมัครงานเนี่ยท่านจะต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจจึงจะประสบความสำเร็จ นะเอ่อต่อมาในเรื่องของคะแนนสอบถือว่า ยังไม่ดีนะ พูดถึงดวงชะตาสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ก็อาจจะรุนแรงขึ้น นะครับในการรักษาต้องใช้ ความพยายามให้มากนะครับโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคทางสมอง โรคไตระบบประสาทแล้วก็การหมุนเวียนโลหิตนะ ในดวงชะตาต้องระวังในเรื่องของสุขภาพไปด้วยนะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวต่อมาจะมาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิด พูดถึงในเรื่องของสีที่ควรเว้นนะครับกลัวฝนตกเลยฟ้าครึมๆฝนพรำๆนะบางทีเปิดคอมพิวเตอร์ นะกำลังดูดวงบางทีเราก็กลัวนะ ฟ้าฝนตกฟุบไฟดับอย่างนี้เราก็กลัวคอมจะพัง <laughs> จริงๆนะ บางทีนะถ้าฝนตกหนักๆเนี่ยอาจารย์ปิดคอมพิวเตอร์เลยนะ ก็จะมาเปิดทางมือถือแทน เอ่อถ้าเมื่อฟ้าฝนมันหยุดสงบก็ค่อยมาเปิดอีกทีนึงเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อน <laughs> อันนี้ แล้วแต่นะ ก็ต่อมานะครับมาพูดถึงในเรื่องของสีที่ควรเว้นให้เว้นสีสีฟ้าไม่ดีนะ สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีแดงสีเขียวสีชมพูสีม่วงสีดำเป็นต้น สีที่ดีที่สุดก็คือสีเขียวครับ เขียวดีสุดนะ แล้วก็ตัวเลขนำโชค อ่าเดี๋ยว ทิศที่ดีทิศใต้ทิศที่ไม่ดีคือทิศเหนือประจำในวันนี้ ตัวเลขนำโชคก็จะมีสาม สี่ เจ็ด สามสี่เจ็ด ได้นะครับ ต่อมาพูดถึงดวงชะตานะ คนเกิดวันอาทิตย์ถือว่าเจ้าชะตาจะใจร้อนหยิ่งในศักดิ์ศรีเจ้ายศเจ้าอย่างขนาดที่พูดก็ไม่ชอบให้ใครมาขัดคอนะครับ ในดวงชะตา ต่อมาคนเกิดวันอาทิตย์เอ้ยไม่วันจันทร์ จะมีปัญหาระบบน้ำในไขข้อต่อมน้ำเหลืองตับไตกระเพาะอาหารเบาหวานลำไส้สายตา นะ ต่อมามาพูดถึงคนเกิดในวันอังคาร นะครับ <coughs> คนวันอังคารเนี่ยจะให้ความเคารพศรัทธานับถือและเกรงอกเกรงใจคุณดีนะ เอ่อต่อมาคนเกิดวันพุธ กลางวันเนี่ยเจ้าชะตาจะได้รับผลประโยชน์จากการเจรจาติดต่อสื่อสาร พูดคุยแม้กระทั่งเอกสารสัญญา จะทำรายได้เป็นอย่างดี นะครับ ต่อมาคนเกิดในวันเสาร์ในเรื่องของหลักทรัพย์ความมั่นคงมีที่ดินบ้านใหญ่โต นะครับเจ้าที่ค่อนข้างแรง เออดวงชะตาของคุณเนี่ยเจ้าที่ค่อนข้างแรงมันก็บ่งบอกได้ นะครับในพื้นดวงชะตาของคุณ นะตำแหน่งดาวพันธุคุณเป็น อย่างไร นะครับเกษตรมหาอุดมหาจักรราชาโชค นะเสาคุณเป็นมูลละ นะเจ้าที่ก็มีโอกาสแรงหรือถ้าในดวงชะตาจีนของคุณเนี่ย ในพื้นดวงคุณมีกุ้ยนัง อยู่ในฐานวัน อันนั้นนะบ้านเนี่ยเจ้าที่ค่อนข้างแรงครับ เอออันนี้คือเทคนิคดูแบบง่ายๆนะ อันนี้มาพูดถึงดวงชะตาคนเกิดวันพฤหัสบดี ถือว่าคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยเรื่องของการเรียนการสอบการแข่งขัน ต้องใช้ความอดทนนะครับ ต่อมาพูดถึงคนเกิดในวัน พุธกลางคืนนะครับคุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากเหล่า ผู้มีอิทธิพลสายมูต่างๆให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันศุกร์ นะถือว่าทางด้านฐานะทางด้านการเงินคุณไม่ค่อยดีนะครับเออต้องระวังนิดนึงการถูกติฉินนินทา โน่นนี่นั่น นะแล้วก็ปัญหาในเรื่องของหนี้สินต่างๆนะครับ โอเคต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของดวงชะตาตาม ปฏิทินนะครับเอ่อปรากฏการณ์ผ่าดาวทูเดย์ในวันนี้ วันนี้เนี่ยดวงชะตาเสาร์ <laughs> ดาวเสาร์ติดพิษ นะครับเสาร์เสีย ดาวอังคารก็เสียวันนี้นะครับ เอออังคารยังเสียอยู่ พุธเสิร์ชอย่างรวดเร็ววันนี้เข้ามาครับสู่ราศีตุลเล็งชาวลัคนาราศีเมษ นะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมีโอกาสได้การติดต่อสื่อสารต่างๆนะครับแล้วก็ในดวงชะตาอิทธิพลดาวพระจันทร์ก็ย้ายราศีช่วงบ่าย จันทร์ย้ายช่วงช่วงเที่ยงนะเที่ยงสี่สิบเก้านาทีเข้าสู่ราศีเมษ ให้เข้าสู่ราศีพิจิกเล็งชาวลัคนาราศีพฤษภ มีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างๆมีลาภปาก นะครับแล้วก็ตำแหน่งเป็นจันทร์รูไม่ค่อยดีในเรื่องของความรัก นะระวังปัญหาด้านสุขภาพ นะครับนิจจันมีโรคริบทรัพย์ชิบหายมีเมียร้ายกาลี อัปปีชั่ว นะเออต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ ต่อมามาถึงตามปฏิทินฤกษ์ยามของจีนนะ ดวงชะตาในวันนี้นะครับวัน <coughs> วันกระต่ายไม่ถูกกับไก่ นะครับเพราะฉะนั้นวันเนี้ยไก่ร้องเพลงไก่จ๋าไม่ได้แล้วนะครับเอ่อต้องเงียบไปก่อนงดเพลงนี้ นะแต่กระต่ายมีกำลังอย่างเต็มที่ วันนี้เป็นวันธาตุน้ำ นะครับวันนี้ไม่เหมาะกับการฝังศพจัดงานมงคล นะหญิงมีครรภ์ห้ามกระทบประตูห้องนอนนะครับวันนี้เหมาะกับกิจกรรม <laughs> รักษาโรค ทุบบ้าน นะครับทุบกำแพง นะแล้วก็ผ่าตัดเอออันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับทิศมงคลคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศโชคลาภคือทิศใต้เวลาที่ดีก็คือตีห้าถึงเจ็ดโมงนะครับ บ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงนะ หนึ่งทุ่มถึงห้าทุ่มสีเสริมประจำวันสีน้ำตาลเอ้ยไม่สีฟ้าน้ำเงินดำ ฟ้าน้ำเงินดำ สีโชคลาภคือเหลืองและน้ำตาลนะครับ เออนำโชคลาภมาให้นะ โอเคนี่เดี๋ยวต่อมาจะมาพูดถึงดวงชะตานะครับ ตามราศีจักรเริ่มชาวราศีเมษ คนราศีเมษเนี่ยอิทธิพลดาวการงานของคุณก็ถือว่ายัง มั่นคงวันนี้แต่ดาวเสีย ยังไม่ค่อยดีนะครับ ด้านการเงินเนี่ยดาวพระศุกร์เป็นเกษตร การเงินจ่ายแหลก เก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ด้านความรักก็ไม่ดีนะครับ ในดวงชะตา นะ ต่อมามาพูดถึงคนเกิดราศีพฤษภ คนพฤษภเนี่ยความเสียหาย ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อดวงชะตาของคุณ แต่ในเรื่องความรักไม่ได้ดังใจตัดทิ้งไป นะครับเอ่อคุณก็สามารถสามารถเลือกได้คนดีๆนู่นนี่นั่น นะและในดวงชะตาด้านการเงินเนี่ยก็มีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับเพราะพุธเข้าสู่ภพอาลี นะในดวงชะตาเนี่ยแล้วก็จะมีปัญหาอุปสรรค บุตรบริวารก็ไม่ดีนะครับ ส่วนการงานได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนนะ ต่อมาชาวราศีเมถุนเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณในด้านของการงานเนี่ยกับ ดาวความรักคู่สัญญาพฤหัสยังเป็นวินาศ เพราะฉะนั้นนะค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบร้อน นะครับการงานควรอยู่เบื้องหลังถึงจะดีไม่ควรที่จะไปออกหน้าออกตาหรือไปลุยอะไรไม่ไม่ไม่ค่อยดีนะครับแต่ในอาจจะเป็นช่วงที่ฝึกฝนเรียนรู้ได้ นะครับนู่นนี่นั่นของคุณไปเรื่อยๆนะในเรื่องของการเงินเนี่ยมีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะครับช่วงนี้คุณมีเกณฑ์การปรุงเสริมเติมแต่งให้ตัวเองดูดีดูใหม่ดูทันสมัย ในเรื่องของบ้านทรัพย์สินที่ดินก็มีโอกาสที่ดีเข้ามา ของชาวราศีเมถุนนะครับ ต่อมาชาวราศีกรกฎนะ คนกรกฎเนี่ยดาวอังคารคุณยังไม่ค่อยดี คนที่ทำเกี่ยวข้องกับข้าราชการนู่นนี่นั่นระวังการถูกตรวจสอบถูกร้องเรียน นะครับแล้วก็ดวงชะตาความรักยังไม่ค่อยดีนะครับระวังทรัพย์สินจะเสียหาย ส่วนการเงินก็ยังมีรายจ่ายอยู่ นะครับช่วงนี้เนี่ยให้ระวังทรัพย์สินจะเสียหายญาติพี่น้องอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับ ต่อมา ชาวราศีสิงห์ คนราศีสิงห์ดวงชะตาคุณด้านการงานเนี่ยดาวพระศุกร์วันนี้ไม่ดี ให้ระวังชื่อเสียงจะด่างพร้อยนะครับดวงชะตาคุณการเงินก็มีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับภาษีสังคมต่างๆแล้วก็ในเรื่องของโชคลาภ นะครับคุณก็ยังหาเงินหาทองอยู่ในช่วงนี้แต่ขอให้อดทน นะครับด้านความรักควรห่างกันเข้าไว้ดีที่สุด ต่อมาชาวราศีกันย์ คนลัคนาราศีกันย์ดวงชะตาคุณในเรื่องของความรักเนี่ยเสาก็ราหูยังเล็งอยู่นะครับ ยังมีกรรมเรื่องคู่แต่ถ้าบางคนมีคู่เป็นคนต่างชาติ อันเนี้ยไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะดาวคู่สัญญาเนี่ยความรักก็อยู่สู่พระ เขาใช้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณเป็นอย่างดี ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับจ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่แต่คุณก็ยัง มุ่งมั่นที่จะหาเงินหาทองอยู่ในช่วงนี้ นะครับจะได้เงินจากงานนะ ต่อมาชาวราศีตุลคนลัคนาราศีตุลเนี่ยดาวพุธมา พุธเป็นดาวเจ้าเรือนสู่พระ ความสำเร็จก็วิ่งเข้าหา วินาศก็มา <laughs> สองสองอย่าง นะเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลจำไว้ อย่าเอาแต่ใจตัวเองครับ นะถึงแม้ว่าจะดีเด่นเลิศเลอจะเต็มที่ก็เอาแต่ใจตัวเองไม่ได้ต้องคิดให้มากครับด้วยเหตุด้วยผลอย่าใช้อารมณ์อย่าทิฏฐินะอย่าจู้จี้จุกจิกมากจนเกินไปนะครับในดวงชะตา แต่ชีวิตก็จะมีความสุขเพราะพุธศุกร์กุมรัก มีโอกาสได้กินของอร่อยๆในรูปรสกลิ่นเสียงต่างๆนะครับมีความสุขดาวการเงินทำธุรกรรมก็ผ่านครับนะ ต่อมาชาวราศี พิจิกคนราศีพิจิกดวงชะตาของคุณในโชคลาภมีเข้ามาก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่ แต่จะได้โชคอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับและในดวงชะตาของคุณเนี่ยในเรื่องของการเงินก็จะมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามแต่ก็จะได้รับกลับเข้ามาด้วยเช่นกัน นะในช่วงนี้ในเรื่องของการงานเนี่ยยังไปได้เรื่อยๆนะครับ เออเพราะฉะนั้นก็พยายามสวดมนต์พระนิดนึงนะ ต่อมาชาวราศีธนูคนราศีธนูดวงชะตาคุณการงานจะดี ความรักมีความสุข ติดต่อสื่อสารธุรกิจการงานราบรื่นโดยง่าย นะครับ มีเงินมีทองนะ ต่อมาชาวราศีมังกร ชาวลัคนาราศีมังกรถือว่าดวงชะตาคุณด้านการงานเนี่ย จะเต็มที่ อุปสรรคปัญหาเป็นงานของคุณที่ต้องทำให้ดีขึ้น แล้วก็จะมีความสำเร็จในเรื่องของการงาน นะครับ แต่ดาวศุกร์วันนี้เสียนะ ก็ต้องระวังความเสียหายเรื่องงานด้วยนะครับ ต่อมาชาวราศีกุม ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยมีโอกาสที่ดีในเรื่องของเงินทอง นะครับ ในเรื่องของ โชคลาภ ก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะ และดวงชะตาของคุณเนี่ยการเงินก็วิ่งเข้าบ้านครับ จะต้องขยันขันแข็งในการหาเงินหาทองถึงจะประสบความสำเร็จ ในเรื่องของความรักเนี่ยดาวอาทิตย์อยู่มรณะ นะ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยการเงินก็ไม่ค่อยดีไม่ค่อยได้ดังใจนะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความความรักความรักคู่ไม่ค่อยได้ดังใจ นะ เพราะฉะนั้นห่างกับคู่เขาไว้ดีที่สุด นะครับ ต่อมาชาวราศีมีน คนลัคนาราศีมีนเนี่ย การเงินวันนี้ทำธุรกรรมก็ผ่านประสบความสำเร็จ นะครับ วันนี้อาจจะเหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความอดทนนะครับ ส่วนความรักดาวคู่เป็นมรณะ เออ เพราะฉะนั้นก็พยายามห่างกับคู่นิดนึง จะดีในดวงชะตา นะ ให้ระวังในเรื่องของเอกสารแล้วก็คำพูดคำจาด้วย หรือดวงชะตาคุณมีเกณฑ์การ อยากที่จะเดินทางไปนู่นไปนี่ก็ได้นะครับ โอเค นี่ครบแล้วในดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศี ถ้าใดสนใจดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ